มันมาอีกแล้ว
โอ้โห ผมจำความได้นะเมื่อผมเพิ่งสุ่มไปเองอะคาบุกิเนี่ยนะครับเพิ่งสุ่มให้ละไอดีน้องผมไปเองอะเมื่อกี่เดือนที่ผ่านมาประมาณ 2-3 เดือนได้นะผมนะไม่น่าเกินนี้นะครับแล้วมันก็เอากลับมาขายอีกแล้วอะครับคุณผู้ชมผมเคยพูดกับทุกคนแล้วใช่ไหมว่าเกมของแรเกมเนี้ยมันไม่มี นะครับทุกคนไม่ต้องรีบนะครับผมนะคาบุกิตอนแรกนี่โอ้โหอย่างแรตอนนี้นี่แถวบ้านเรียกว่า
ดูปากนัชชานะคะ
อย่างเกลื่อนเกมดีนะครับจริงๆเกมนี้เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับคือของแรนะครับแค่เห็นทุกคนอยากได้ก็จะเอามาขายให้นะครับผมนะ ยอดโหลดมาเล่นกันเยอะนะครับ Free Fire เป็นไงโปรโมทขนาดนี้ creator อย่าลืมเข้านะครับโปรโมทหรือประชดวะเนี่ยเฮียซื้อขาย ID เกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลยขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิปก็นะครับใครที่ยังไม่มีคาบุกินะครับก็ไม่ต้องซื้อนะครับแนะนำ <laughs> เพราะคงไม่มีใครอยากได้แหละมันไม่เฟี้ยวนะครับเนี่ยตอนแรกนี่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับคือถ้าใครอยากจะสุ่มนะครับก็นี่เลยนะครับผมนะกดหินนำโชคฟรีนะครับมันก็จะเพิ่มโอกาสให้นะผมนะเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสน้อยโอกาสปานกลางนะผมนะแล้วก็มีถึงโอกาสมากด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมสุ่มไม่ได้นะครับมันก็เลยได้แค่โอกาสน้อยปานกลางแค่นี้นะครับผมนะแล้วก็กดสุ่มไปเลยครับผมแบบธรรมดากับแบบพิเศษสุ่มไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะได้แค่นั้นเองนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็ถ้าใครอยากรู้ว่าหมดไปกี่บาทก็เติมเพนให้กูดิผู้เล่นนะครับผู้เล่นก็ไปดูช่องอื่นได้ช่องอื่นน่าจะแบบทำคลิปสุ่มไปแล้วนะครับอย่างเช่นช่องไอ้ก้าอย่างเงี้ยนะสายสุ่มเลยนะก็ไม่ต้องไปดูมันหรอกช่องมันดูคนดูเยอะแล้วดูช่องกูนี่แหละนะนี่ก็เป็นของรางวัลจากคาบุกินะครับผมนะก็ยังมีอย่างอื่นด้วยนะนอกจากคาบุกิก็มีนะครับ สุดยอดโอเคเราจบเรื่องคาบุกิไปแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมโปรโมทเกมให้ขนาดนี้เลยนะครับ Free Fire ยีเตอร์ต้องเข้าแล้วต่อมานะผมนะลูกซองนะครับเอ้า ID ของเพื่อนผมลูกซองไม่ได้สุดท้ายเหรอวะ จบแล้วกูกำลังจะบ่นเลยคือผมกำลังจะพูดว่านี่นะครับสุ่มไอ้เนี้ยคือมันได้ลูกซองชัวร์เว้ย แต่มันจะล็อกอันสุดท้ายนะผมนะแต่อันนี้ผมขอกลับคำพูดแล้วกันนะผมนะมันจะไม่ล็อกอันสุดท้ายแล้วครับมันจะล็อกอันสุดท้ายแล้วก็ลองสุดท้ายนะครับผมนะอย่างเช่นเพื่อนผมเนี่ยได้ลองสุดท้ายชัวร์นะครับ เนี่ยมันถึงได้เนี่ยลูกซองใหม่นะผมลูกซองไอนี่เป็นลูกซองที่ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะครับบวกระยะ2ความเร็วในการ reload ลดลงนะผมนะความเร็วในการเคลื่อนที่คือปืนลูกซองไอตัวนี้นะครับจะเป็นปืนที่ยิงไกลได้แล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วยนะครับสุดยอดมาก มาครับผมเรามาอยู่กันในเกมนะโอ้โหปิดเสียงก่อนเย็นลูโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วนี่แอบอาจารย์เล่นปะเนี่ยอะ ไม่ดีเลยนะมาเดี๋ยวเราจะต้องเก็บตังค์ก่อนนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเอาลูกซองนะตอนนี้ผมต้องแบบไปยิงสัก7หัวก่อน มันจะได้เงินเร็วๆนะ ผมจะรีบซ้ำเลยนะครับ ผมต้องรีบซ้ำเลยเพราะเดี๋ยวมันชุบกันนะเดี๋ยวผมไม่ได้ตังค์นะ ไหนวะ โอ้ยสะกิดโดนหัวสะกิดโดนหัวโอ้ย อ้าวตายแล้วเหรอ ฮุเล ฮุเลฮุเล ทุกคนอย่าไปทำตามผมนะผมทำอย่างเงี้ยผมเจอใครไม่รู้ไงแอดมันแล้วก็คุยถามถึงพ่อผมเฉยเลยอ่ะคือผมก็งงเหมือนกันนะว่าเขาจะถามถึงพ่อผมทำไมเขาถามว่าไงรู้ไหม นะครับก็อ่านปากเอาเองนะครับ <laughs> ก็ลองอ่านปากเอาเองดูแล้วกันนะว่าเขาถามถึงพ่อผมว่าไงนะครับก็เขาก็ถามว่าสบายดีไหมอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> งงเนาะไม่รู้จักกันมาถามว่าสบายดีไหมอย่างเงี้ยนะอุ๊ยเจ็บนะเจ็บนะ โอ้เจ็บเจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับ โอ้สาดยิงไปแล้ว โอ้มันทุบว่ะแม่งเอ้ยเสียดายว่ะ อันแน่ส่งหัวใจให้ด้วย เอาว่ะเขาส่งหัวใจให้ผมว่ะคุณผู้ชมอย่าให้ผมมีซองนะ ผมมีซองก็ไม่เป็นไรเกิดขึ้นหรอกครับ เอ้ายอมตายฉลาดฉลาดมาเว้ยลูกซองได้ยังวะ ได้แล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหได้ลูกซองแล้ว ดูดิครับ ลูกซองไอโอ้โห โคตรสวยเลยคุณผู้ชมมันมีออร่าฟุ้งฟิ้งด้วยว่ะ <laughs> เด็กชอบเดี๋ยวเรามาลองดูซิมันจะยิงได้ไกลแค่ไหนนะผมนะ แต่ข้อเสียเนี่ยคือการ reload ช้ามากเลยนะครับแนะนำนะผมถ้ายิง2นัดไม่ตายนี่จบเลยนะเราต้องค่อยๆไปนะเพราะเราไม่มีเกราะนะตอนนี้ ไม่มีไอซ์วอลด้วย คือถ้าเราแบบผีผ่านไปอย่างเงี้ยนี่ไงนะครับนี่ไงนะครับโอ้แบบถ้าเราผีผ่านนี่จบเลยลุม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 ต้องลุมเอาก่อนลุมเอาก่อน ไปลูกซองปุ้มปุ้ม เนี่ย เธอไม่ได้ใช้ลูกซองใหม่อ่ะ ถ้าเธอใช้ลูกซองใหม่เธอก็จะรอด ปุ๊บปุ๊บเอาไม่ตาย ยูฮู เฮ้ยใครยิงใครยิง โอ้ยตัวแตกตัวแตกวันนึงนะโอ้ยเจอเจอเจอเต้นหน่อยขอเต้นหน่อยขอเต้นหน่อย เอาละผมตอนนี้เรามีลูกซองไอซ์2กระบอกแล้วนะครับคุณผู้ชมมาคราวนี้เราจะได้แบบสับคู่ปุ้ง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 รัวๆเลยนะแต่ผมล่างหัวไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ อ้าว เอาส่งหัวใจคืนส่งหัวใจคืน ส่งหัวใจคืนส่งหัวใจคืน Headshot โอ้โห เอาส่งหัวใจให้มั่ง ก็เขาส่งหัวใจให้ผมไงผมก็ส่งคืนให้เขาหน่อยโอ้โห win สุดท้ายแล้วครับโอ้โหดูซิว่าจะจบได้ไหมนะครับถ้าจบได้นี่ก็ เร็วเร็วมากเลยคลิปนี้เหมือนกูไม่ได้มาตัดคลิปรีวิวอะไรเลยเนี่ยก็คุ้มนะครับถือว่าลูกซองไอซ์ตัวนี้ถือว่าคุ้มเลยคือมันแบบมันเหมือนมันการันตีได้ชัวร์ๆนะครับมันไม่ได้อยู่ในกล่องนะ แต่ก็หมดเยอะเหมือนกันครับ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ อันนึงนะครับเดี๋ยวผมโอ้โอ้ยอุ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 ้ย โอ้ยล่วง เฮ้ยงงงง งงขึ้นมาได้ไงงง งง อุ้ยตายแล้ว เห็นแล้วว่าแวบว้าวตายแล้ว ติดเหลืองพอดี โอ้ โถอีหนูทำไมใส่กางเกงแบบนี้มา อีหนูนี่ ไม่อยากเห็นเลยในเกมอยากเห็นของจริงอะคิวไป10นะผมนะโอ้โหเดอะแบกเลยมีลูกซองโหดก็อย่างนี้แหละครับ skin ใหม่อะไรอะไรก็ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าคุ้มนะผมกับ skin นี้นะครับก็ไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับถึงจะได้มาก็ไปหาดูเอาแล้วกันนะผมนะสำหรับ skin ไอซ์ก็รีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมนะโอเคถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.